นี่ก็เป็นวันเกือบ เกือบสุดท้ายแล้ว มันก็มาอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่ะ จำชื่อไม่ได้มันตลาดอ่ะ มันก็มีแบบตึกใหญ่ๆสูง ดูเอาแล้วกัน อาจจะเหมือนพวกแพลตินัม ไม่ไหนกันวะ
แน่นอนครับอร่อยมากถ้าหน้าร้อนนะครับรีบทานนะเพราะมันละลายหน้าหนาวนะฮะรีบทานเช่นเดียวกันเพราะอะไรครับมันแข็ง ไอติมมันอยู่ในตู้เย็นนะมัน ยังดีกว่าออกไปข้างนอกมันแข็งแข็งแล้วมีปัญหาตรงไหนรู้ไหมฮะ ปกติเราเนี่ยไอติมเนี่ยมันลีนมาลีนลีนเวลาลีนจะติดไอติมปุ๊บมันไม่ออกครับ เอออย่างเงี้ยหน้าหนาวจริงๆอ่ะ นะฮะแล้วเด็กเล็กเป็นยังไงฮะ ออกไปข้างนอกเล่นไปเล่นมาเกมก็แดงอย่างเงี้ยมันน่ารัก
นี่เราก็มาอยู่เขาเรียกว่าเมียงดงนะฮะ ก็เดินเล่นเรียบร้อยแล้วแหละ ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากมาย <coughs> หลายเดือนแล้วว่ะซื้อเครื่องสำอาง ให้แฟนนิดหน่อย นะ ซื้อครีมอะไรพวกเนี้ย บรรยากาศ ข้างในผมขี้เกียจถ่ายผมเดินมาละแบตจะหมดละ สวัสดีครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราอยู่ที่เกาหลี เดี๋ยวเราต้องกลับประเทศไทยแล้วที่นี่อากาศเย็นมากๆเลย หนาวมากเลยนะฮะ ฮัลโหล ไปไหนกันดีมาเนี่ย
ได้นะคะ
เจอหอยด้วยหอยยักษ์ ฮัลโหล ตอนนี้เราก็ กำลังจะ เราจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับก็ เป็นการออกมาสูดอากาศ สูดอากาศของเกาหลีเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าตอนนี้อยู่สนามบินแล้วครับเราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว ก็คิดถึงนะคิดถึงประเทศไทย คิดถึงเพราะว่าคิดถึงเมียคิดถึงลูกนะฮะ แต่ไม่คิดถึง อากาศที่นั่นเลยเพราะเห็นใน Facebook มีคนบ่นว่าร้อนมากๆผมก็
สบาย
ที่นี่มันเย็นมากอ่ะมันสิบเก้าองศาตอนเนี้ย แบบ เสื้อแขนสั้นแบบชิลๆเลยอ่ะ น้ำตาจะไหล คือกลัวมากเลย กลัวว่าถึงนู่นแล้วแบบเราจะแบบร้อนจนแบบ เป็นการเดินทางที่มีความสุขมากๆแต่เสียอย่างเดียวไม่ได้เอาลูกกับเมียมาด้วยเพราะว่าเหงามากเลย ถ่ายรูปก็ไม่รู้จะถ่ายไง ถ้าเมียมาด้วยคงถ่ายรูปกับเมีย โอเค ตอนนี้ก็ถึงประเทศไทยแล้วนะฮะ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยนะครับ ก็คือ กลัวภูมิอากาศที่นี่มาก นะฮะ ออกจากที่นู่นห้าโมงครึ่ง แต่เป็นเวลาที่ไทยตอนนี้ ถึงสามทุ่มครึ่งนะฮะ สนุกมากเลย เจอกันครับ เดี๋ยวไปหาเฮียหลังก่อน มันบอกอยู่สายพานสิบสอง